ตัวนี้เนี่ยมีธาตุอาหารครบถึง 7 ตัว มีเหล็ก ซิงค์นะครับ แมงกานีส คอปเปอร์ แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ แล้วก็โบรอน ถ้าเพื่อนๆซื้อตอนนี้เนี่ยเอาไปเลยนะครับ แคลเซียมโบรอนอีก 1 ลิตรฟรีนะครับ เป็น 1 แถม 1 290 ส่งฟรีด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นแคลเซียมโบรอนเข้มข้น มีแคลเซียมสูงถึง 6% 2 ขวดนี้เพื่อนๆได้ธาตุอาหารแทบครบแล้วนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยประสิทธิภาพนะครับว่ามันแจ๋วหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ
เห็นทันทีเลย ดอกออกมาเลย แต่ก่อนทำพริกมาไม่เหมือนอย่างนี้แล้ว
คือมันก็ดกเหมือนกันหมดทุกร่องเลย
นับแต่โน่นมา อย่างนี้หมด
<laughs> ใบน้อยกว่าเม็ด โห
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกต้น
ผลง่ามตัน5ใช่ไหมครับ
ครั้งแรกอะตัน5รอบนี้3 ตัน แต่ยานี่มันเป็นเงาเนาะ
เม็ดจะเงาด้วย
มันเป็นเงา ไม่เคยฉีดยาอะไรนะนี่ทดสอบตัวเดียวเลย
อ๋อใช้แค่2ขวดนี้ไม่เคยอันไหนดีบอกดีอันไหนไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะ
ดีดีสุดยอด
สองตัวนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ปีนี้เห็นผลเลย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะครับโห
ซองได้ถึงยอดด้วย
โห
ซองไว้
ส่องไปทางไหนก็มีแต่ดอก
ซองไว้นะ ซองได้ตุกยอด เน้นตุกต้น
ก็คือว่าถ้าต้นมันสมบูรณ์นะดอกมันก็ออกง่ายถูกไหมครับ
ดอกมันออกหาย พร้อมที่ออกตลอดเพราะว่ามันอาหาร มันดี
อ๋อ
ถ้าอาหารไม่ดีมันไม่ออกแบบนี้
ไม่ต้องไปบังคับอะไรมันเยอะนะ
ไม่ต้องบังคับเลยมาก
พ่นปุ๊บเราจะเห็นว่าใบมันจะเปียกดำ
อ๋อมันจะแบบ
มันจะเป็นสีเขียวปึ๊ดเลย ใบมันเขียวปุ๊บเห็นจากโฆษณาในเฟซก็เลยสั่งมา3 ขวด
โหแล้วโรงนี้ลงทุนไปตั้งเท่าไหร่นี่
โอ้โหหลายแสนนะต้องดูแลเหมือนลูกตัวเล็กๆที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากใช้ยามั่วซั่ว
แต่นี่ใช้ก็ดูไม่ค่อยมั่วซั่วเท่าไหร่
<laughs> ก็เลยสั่งมาลองสั่งมาใช้ตัวนี้กับตัวจับใบก็โอเค
นี่นะครับ ขั้วใหญ่แบบนี้นะครับ หนาปึก ไม่ต้องกลัวผลร่วงนะครับ เพราะว่าขั้วมันเหนียวมาก ไม่มีร่วงแน่นอนแบบนี้ หนาขนาดนี้นะครับ ไม่ร่วงแน่นอน
ฉีดเสร็จแล้วมันจะเขียว เปลือกมันจะหนาขึ้นแล้วผิวมันเรียบด้วยสวยขึ้น